ตลอดระยะเวลายาวนานหลายสิบปี ทุกช่วงเวลาในความทรงจำของประชาชนชาวไทย มีบุคคลที่ยิ่งใหญ่เป็นหลักชัยของชาติ ที่คนไทยต่างเคารพรักและเทิดทูนยิ่ง ประดุจดั่งพ่อและแม่ของแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 เป็นพระธิดาพระองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร พระราชสมภพเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2475 ทรงเริ่มต้นการศึกษาที่โรงเรียนราชินี และโรงเรียนเซนต์ฟรังซิสเซเวียร์คอนแวนต์ก่อนเดินทางติดตามพระบิดา ซึ่งไปปฏิบัติราชการในฐานะอัครราชทูตที่ประเทศอังกฤษและฝรั่งเศส เมื่อพุทธศักราช 2491 เป็นข่าวที่น่ายินดียิ่งในเวลาต่อมา เมื่อสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส ณ วังสระปทุม เมื่อวันที่ 28 เมษายน พุทธศักราช 2493 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เฉลิมพระราชอิสริยยศ เป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ และต่อมาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีตามลำดับ พุทธศักราช 2499 พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงพระผนวช ทรงแต่งตั้งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี เป็นผู้สำเร็จราชการ ต่อมาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม เฉลิมพระนามาภิไธย เป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นับจากวันนั้นถึงวันนี้ พระราชกรณียกิจนานับประการที่ทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภาระ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร และที่มีพระราชดำริริเริ่ม ล้วนก่อให้เกิดคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติ ช่วยประชาชนพ้นจากความยากจน พึ่งพาตนเองได้ และร่วมกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติ ตลอดจนมรดกศิลปะวัฒนธรรมของชาติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นผู้นำ ริเริ่ม สนับสนุน ฟื้นฟู และสืบทอดงานศิลปะแขนงต่างๆของไทยมิให้เสื่อมสูญ เป็นมรดกวัฒนธรรมคู่แผ่นดินไทย สืบมาตราบทุกวันนี้ ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า หากย้อนนึกไปถึงอายุของชาติไทย ซึ่งเป็นชาติเก่าแก่ สืบเผ่าพันธุ์มาช้านานนับพันปีด้วยแล้ว ก็จะเห็นได้ว่า บรรพบุรุษของเราได้สร้างสมสิ่งที่ดี ที่งาม ที่เป็นประโยชน์ ไว้ให้แก่เราลูกหลาน และแม้แก่โลก สิ่งนี้ก็คือวัฒนธรรมของเรานั่นเอง ทุกคนจึงควรภูมิใจในเผ่าพันธุ์ไทย และวัฒนธรรมอันเก่าแก่ของเรา และสำนึกว่าเป็นหน้าที่โดยตรงที่จะรักษาให้ดำรงอยู่ได้ตลอดไป ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา 85 พรรษา 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2560 รัฐบาลและประชาชนชาวไทย ขอถวายพระพรชัยมงคล ขอทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน เป็นพระมิ่งขวัญของอาณาประชาราษฎร์ตราบกาลนาน